หากลูกค้ากำลังมองหาไฟฉุกเฉิน Teamsafety เราคือคำตอบนะครับ ไฟฉุกเฉินตัวเนี้ยยี่ห้อซันนี่เนี่ยทาง Teamsafety เป็นผู้จัดจำหน่าย ได้รับมาตรฐานมอกใช้งานง่าย หลักการทำงานเนี่ยเมื่อเวลาที่ไฟดับเนี่ยเจ้าไฟตัวเนี้ยมันก็จะปล่อยออกมากำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ เก้า วัตต์สำรองไฟได้นานถึง สาม ชั่วโมง จึงมั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยสูง และเป็นไปตามข้อกฎหมายกำหนดกลไกของมันเนี่ยทำงานง่ายมาก body เป็นอย่างนี้แข็งแรงทนทาน ด้านหลังเนี่ยสามารถแขวนตามผนังได้ ตัวไฟเนี่ยจะเป็น LED สามารถส่องเปลี่ยนตำแหน่งไปยังจุดที่เรียกว่าเราต้องการให้ทางได้ ตัวไฟถ้าเราชาร์จอยู่เนี่ยมันก็จะเขียน on นะฮะหมายถึงว่าเราตอนนี้เรากำลังชาร์จไว้อยู่ ก็เราก็ดึงออกมาเลยปุ๊บอ่าเห็นไหมมันก็จะติดการนำไปใช้ประโยชน์พวกตามจุดโรงงาน อาคารบ้านเรือนโรงแรมนะฮะใช้ได้ทุกจุดเมื่อไฟดับอย่างน้อยเราก็ได้อพยพคน หรือแม้กระทั่งยามฉุกเฉิน ไฟดับปุ๊บเราจะมองเห็นทางได้อย่างชัดเจน หากลูกค้าคนไหนสนใจอุปกรณ์ safety นะครับก็ติดต่อ Teamsafetysales ได้ตลอดเวลาขอบคุณครับ